กำลังทำชายค่ะเพื่อนๆ ชายกระโปรงค่ะ ชายกระโปรง นะคะ เป็นชายชุดเรสทำเหมือนกันกับแขนนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ถ้าใคร ถ้าเพื่อนคนไหนที่ต่อเรสเหมือนแม่ออนก็ต่อเหมือนแขนเลยนะคะ ต่อเหมือนแขนเสื้อเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ค่ะ จะประมาณนี้นะคะ ตรงกระโปรงนะคะ ตรงแขนก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ แม่ออนก็จะใส่สีเบจนะคะ สีเบจมาหนึ่งดอก แล้วก็ ต่อตรงนี้ลงมาเป็นแขนนะคะเพื่อนๆส่วนชายเรสก็เหมือนกันนะคะ เป็นชายกระโปรงเรสก็ จะต่อสีเบจลงมาหนึ่งแถวนะคะ หรือว่าหนึ่งดอก อ่าแล้วก็มาต่อ เป็นชายเลยนะคะ เป็นชาย อ่าเรามา เรามาต่อกันค่ะ เดี๋ยวแม่ออนก็จะทำให้ดูนะคะ ก็เหมือนกันนะคะ เหมือนกันกับ กับตรงแขนเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าใคร ตามคลิปแม่ออนนะคะ ในช่วงของ ทำกระโปรงนี้นะคะ ให้เพื่อนๆดูคลิปของ แขนเลยนะคะ คลิปของแขนเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า ทำเหมือนกันเลยค่ะ ทำเหมือนกันเลย ตรงนี้ก็จะเป็นแถวรองบ๊วยแล้วนะคะ ตัวนี้แถวรองบ๊วยค่ะ อีกสองแถวก็อีกสองแถวนะคะ เพื่อนๆก็จะจบงาน เดี๋ยวแม่ออนก็จะมารีวิวให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ มันก็จะเหลืออีกสองแถวนะคะ ก็จะจบงาน ไม่รู้จะใส่สวยหรือเปล่าก็ดูก่อนค่ะ เพราะว่าปกติแม่ออนจะใส่ชุดสีจืดๆ มันจะไม่ค่อยโอเท่าไหร่ <laughs> ส่วนตัว ส่วนตัวแม่ออนก็จะชอบสีสันที่มันสดใสนะคะ คือไอ้ไอ้ลดวัยหรือว่าเกินวัยประมาณนี้นะคะ ถ้าสี จืดๆเรียบร้อยเรียบร้อยมันใส่แล้วมันจะแม่ออนส่วนตัวแม่ออนนะคะ มันจะ แม่ออนก็จะไม่ค่อยโอเท่าไหร่กับสีนะคะ เพราะว่าตามใจ ตัวเองก็จะเป็นสีสดๆนะคะ ชอบสดๆนะคะ ฉ่ำๆอะไรประมาณนี้นะคะ แต่พอดีสีนี้มันไหมมัน ไหมมันเหลือเยอะค่ะ ก็เลยเอามาจัดแต่งลองดู แต่ก็สวยนะคะ แต่ไม่รู้ตัวเองจะใส่สวยหรือเปล่านะคะ คือปัญหาของตัวเองค่ะ <laughs> อันนี้นะคะเพื่อนๆนะเพื่อนๆทำไปนะคะ อ่าแม่ออนมาอัปเดตนะคะปลายหรือว่าชายกระโปรงนะคะระบายของกระโปรงจะทำ เหมือนกันกับแขนเลยนะคะเพื่อนๆอ่าเพื่อนๆต่อชายกระโปรงก็ดูคลิปแขนนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ